สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งตั๊กแตนปาทังก้ากำลังแตกใหม่ๆค่ะกำลังแตกตัวออกมาจากไข่เนาะค่ะ มาชมกันเลยค่ะ
นี่ค่ะตั๊กแตนตัวเล็กๆนี่ค่ะกำลังฟักตัวออกมาเห็นบ่ค่ะ ตัวน้อยๆตัวน้อยๆฟักตัวออกมาก็จะเป็นสีขาวค่ะเพิ่นดันตัวออกมาจากไข่เนาะค่ะเฮาสิเอาไข่ไว้ใต้กระบะนี่แหละค่ะเราเอา ขุยบักพร้าวรองค่ะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้เพิ่นเนาะถึงเวลาเพิ่น แก่ตัวเต็มที่แล้วเพิ่นก็จะฟักตัวออกมาค่ะ นี่พวกนี้ก็คือฟักออกมา ได้มื้อหนึ่งแล้วค่ะเห็นบ่ค่ะ ตัวดำๆเล็กๆน้อยๆนะคะ ดีดดองแดงอยู่น่ะค่ะ แรกๆออกมาก็สิเป็นสีขาวเนาะค่ะ แล้วก็น้องก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีดำ อันนี้ก็จะเป็นหญ้าค่ะหญ้าเอาไว้ให้น้อง ตั๊กแตนกินเนาะค่ะพอฟักออกมาใหม่น้องก็สิกินเลยค่ะ เดี๋ยวให้มาเบิ่งทางนี้ ชัดบ่ค่ะมันบ่ค่อยชัดเนาะ ตัวเล็กๆนี่ตัวเล็กๆน้อยๆนี่ค่ะ เลี้ยงในผ้า ด่างเนาะค่ะผ้าด่างนี่หยิบเองค่ะหยิบเอง โอ้เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังสิ พามาเบิ่งรับชมใหม่เด้อค่ะ ให้น้อง ออกมาเบิดกัน นี่ตัวเล็กๆ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ